หัวใจของการนิเทศภายในสถานศึกษาคือ การเดินไปให้ถึงเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ ตั้งใจ เปิดใจ ร่วมใจ ให้ใจ คือรูปแบบการนิเทศภายใน เพื่อสานฝัน ปั้นครูมืออาชีพ โรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันยี่สิบสอง คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา
จากการสำรวจสภาพปัจจุบันปัญหาโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอนะคะพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับต่างๆยังอยู่ในระดับที่จะต้องปรับปรุงแล้วก็นักเรียนขาดทักษะในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงเรียนเรามองว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนก็คือคุณภาพของคุณครูเราจึงมีกิจกรรมนิเทศภายในขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาทุกๆปีการศึกษาเราได้รูปแบบการนิเทศภายในนะคะซึ่งส่งผลต่อผู้เรียนก็คืออนุบาลหนองวัวซอโมเดลนะคะซึ่งอนุบาลหนองวัวซอโมเดลก็จะมีจุดประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ของครูด้วยรูปแบบการนิเทศอนุบาลหนองวัวซอโมเดลโดยใช้แนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ สอง เพื่อส่งเสริมให้ครูพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพที่ส่งเสริมสมรรถนะด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับและทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ
โดยใช้หลักการทำงาน การพัฒนาครู เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามศาสตร์พระราชาด้วย Active Learning และ Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครู โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานที่เกิดจากการรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกันของครู ผู้บริหาร เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง A Attention ตั้งใจ หมายถึงผู้บริหารและครูจะต้องมีความวิริยะอุตสาหะ เอาใจใส่ พยายามในการนิเทศการสอน ติดตาม และเยี่ยมเยือนชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ครูจัดการเรียนการสอนด้วยความมุ่งมั่น รับผิดชอบ โดยผู้บริหารให้คำชี้แนะ หรือข้อเสนอแนะ คำชื่นชมอย่างกัลยาณมิตร สอง N New Open Mind เปิดใจ หมายถึง ครูยอมรับในความคิดเห็น คำแนะนำ คำชี้แนะอย่างกัลยาณมิตรของผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงาน พร้อมปรับเปลี่ยนแนวทางการสอน พร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ และหลากหลายที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละระดับชั้น สาม W Working ร่วมใจ หมายถึงการทำงานเป็นทีม หรือกลุ่ม พี แอล ซี จะช่วยให้เกิดพลัง ช่วยกันในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และ S Sincere ให้ใจ หมายถึงผู้บริหารและครู รักงาน อุทิศตนเสียสละ และทำงานอย่างมีความสุข รูปแบบการนิเทศ ANWS Model สู่ฝัน ปั้นครูมืออาชีพ มีการดำเนินงานตามโฟลว์ชาร์ตดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพปัญหา SWOT Analysis ผู้บริหารจัดประชุมครู วิเคราะห์สภาพปัญหา การนิเทศภายในของโรงเรียน โดยให้ครูรายงานสภาพปัญหา ในด้านการจัดการเรียนรู้ที่พบในปีการศึกษาที่ผ่านมา และร่วมเสนอแนะแนวทางพัฒนา ขั้นที่ สอง เตรียมความพร้อม Preparing จัดทำโครงการนิเทศภายในโรงเรียน กำหนดแนวทางการนิเทศ ครูทุกคนต้องได้รับการนิเทศ อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง จัดทำปฏิทินการนิเทศของแต่ละสายชั้น ขั้นที่ สาม การปฏิบัติการนิเทศ Action เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้นิเทศ กับผู้รับการนิเทศ ที่มีทั้งผู้ร่วมคิด ร่วมทำ การช่วยเหลือพึ่งพากันด้วย ปฏิสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยใช้หลักการทำงาน การพัฒนาครู เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามศาสตร์พระราชา ด้วย Active Learning และ Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครูโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานที่เกิดจากการรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกันของครู ผู้บริหาร โดยรูปแบบ ANWS MODEL ตั้งใจ เปิดใจ ร่วมใจ ให้ใจ ขั้นที่ สี่ การสะท้อนผล Reflection ครู ผู้รับการนิเทศ กล่าวความรู้สึก และผลการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงที่ผ่านมา ผู้บริหารร่วมกับคณะกรรมการนิเทศให้ข้อมูล ข้อค้นพบ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาของแต่ละคน โดยมุ่งไปที่สิ่งที่สังเกตได้จากการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นหลัก ขั้นที่ ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Knowledge Sharing สรุปผลการนิเทศภายในโรงเรียน ข้อค้นพบ จุดเด่นที่ได้จากการออกนิเทศ ให้รางวัลหรือเกียรติบัตรผู้ที่มีผลคะแนน จากการนิเทศสูงสุด ช่วงชั้นละสองคน เพื่อเป็นการเสริมแรง ยกย่องชมเชย สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข จากการพัฒนาบทเรียนร่วมกันของครูผู้สอน ตามแนวทาง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ มีสื่อที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายยิ่งขึ้นและส่งผลให้การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงขึ้น ได้คะแนนเฉลี่ย มีพัฒนาการสูงขึ้นมากกว่าร้อยละสาม ผลที่เกิดกับครู ครูเป็นครูมืออาชีพ มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตร มีสื่อที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน พัฒนาเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดนวัตกรรมเป็นของตัวเอง จากการดำเนินงาน ได้รับรางวัล เหรียญทองแดง ระดับภูมิภาค จากคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ANWS MODEL สู่ฝัน ปั้นครูมืออาชีพ ตั้งใจ เปิดใจ ร่วมใจ ให้ใจ คือรูปแบบการนิเทศภายในของเรา ชาวอนุบาลหนองวัวซอ
จะเห็นว่ารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอเรานะคะ เราพูดถึงใจ เพราะเรามีความเชื่อว่าหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะส่งผลให้งานทุกอย่างประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไปตามจุดมุ่งหมาย ยิ่งการทำงานที่มีการทำงานร่วมกันของคนจำนวนมาก ถ้าเมื่อไรแล้วนะคะ เกิดความเข้าใจตรงกัน มองเห็นจุดหมายเดียวกัน มองเห็นความสำเร็จร่วมกัน เราก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกันนะคะ Anuban Nongwuasow จะตั้งใจ เปิดใจ ร่วมใจ แล้วก็ทำงานพัฒนาเด็กไทยด้วยหัวใจตลอดไปค่ะ